สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการ แนะนำการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ โปรแกรมที่เราพูดถึงนะครับ ก็คือการนำคำสั่งที่ คอมพิวเตอร์หรือว่าไมโครคอนโทรลเลอร์เข้าใจนะครับ มาเรียงต่อกันนะครับ ซึ่งจะมี 2 รูปแบบหลักๆเลยนะครับ รูปแบบที่ 1 ก็จะเป็นรูปแบบแบบลำดับแบบนี้นะครับ ก็คือคำสั่งที่ 1 คำสั่งที่ 2 3 4 5 เรียงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงคำสั่งที่ n นะครับ หรือรูปแบบที่ 2 ก็เป็นการวนซ้ำนะครับ ก็คือเอาคำสั่งต่างๆ มาเรียงต่อกันนะ พอทำงานเสร็จแล้วนะครับ ก็ วนกลับมาเริ่มที่คำสั่งที่ 1 ใหม่นะครับ นะครับรูป2รูปแบบนี้นะครับ ก็ จะเป็นตัวหลักเลยนะครับ รูปแบบแบบลำดับเนี่ยนะครับ จะเป็นรูปแบบที่ ตรงไปตรงมาเนาะ เสร็จแล้วเสร็จเลยจบไปเลยนะครับทำเสร็จแล้วก็คือจบเลยนะครับ กับรูปแบบที่ 2 ที่เป็นแบบวนซ้ำนะครับ ก็ จะมีเงื่อนไขหลากหลายรูปแบบนะครับ เงื่อนไขในการวนซ้ำนะครับว่า มันจะวนซ้ำในกรณีที่ถ้าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันข้างในทีหลังนะครับ นะก็ขอยกตัวอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็ นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของการทำแบบลำดับก่อนแล้วกันนะครับ เราจะทำการส่งค่าออกมาที่ตัว Terminal เนาะ Terminal ก็คือ ฝั่งนี้นะครับ ตัวฝั่งนี้เนาะถ้าเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะครับ ก็ กดตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ อันนี้คือโปรแกรมเก่าที่มันค้างไว้นะครับ มันก็เลยขึ้นมาแสดงผลแบบนี้นะครับ ตัวส่งค่าขึ้น Terminal ก็คือตัว debug นี่นะครับ อันนี้ผมก็ลอง เอามาแปะๆวางไว้อย่างนี้ V U U ไม่ U U แล้วกันนะครับ เดี๋ยวงงนะครับ ลาย1ลาย2ลาย3ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับ ผม ต่อบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ไว้แล้วนะครับ ต่อบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ไว้แล้ว นะครับตามนี้นะครับ พอเสียบพร้อมทำงานแล้วนะครับ ก็ ผมจะทำการอัปโหลดโปรแกรมเนาะเช็คก่อนนะครับว่ามัน connect เข้าแล้วนะครับ นะครับ พอทำการอัปโหลดโปรแกรมเข้าไปนะครับ นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่านะครับ มันจะมี สารพัดค่าโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้จะบอกว่าพอ ไมโครคอนโทรลเลอร์ถูกรีเซ็ตแล้วจะทำอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมเราจะเริ่มรันหลังจากนี้นะครับ รัน main โปรแกรมนะครับ อันนี้ก็คือคำสั่งนะครับ line 1 line 2 line 3ที่ผมเขียนเข้าไปนะครับ พอทำเสร็จปุ๊บก็หยุดเลยนะครับ ไม่มีการทำซ้ำนะครับ เพราะว่ามันเป็น flow แบบเรียงลำดับลงมานะครับ ในกรณีถ้าเป็น คำสั่งแบบวนลูปนะครับคำสั่งแบบวนลูปเราก็ทำง่ายๆแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมทำตามนี้แล้วกันนะครับ วนลูปก็คือมันจะอยู่ใน flow control นะครับ นะครับ ผมให้มันรอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ค่อยๆพิมพ์นะครับ ค่อยๆพิมพ์ ค่อยๆแสดงผลเนาะ ค่อยๆแสดงผลนะครับ นั่นหมายความว่า ให้แสดงลาย1นะครับ แล้วก็รอลาย2แล้วก็รอ1วินะครับลาย3แล้วก็รอ1วิแล้วก็วนซ้ำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ พออันนี้แบบนี้นะครับ ลองอัปโหลดโปรแกรมดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับพอ1 2 3 เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะวนกลับมาทำ1 2 3 ใหม่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะวนทำซ้ำแบบนี้ไปจนไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ถ้าพอกลับมาจริงๆแล้วนะครับ โปรแกรมที่เรา จะเขียนให้ไมโครคอนโทรลเลอร์หรือคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะครับ มันจะเป็นรูปแบบของการผสมผสานระหว่าง 2 อันนี้นะครับ ซึ่งรูปแบบหน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ นี้นะครับ หมายความว่าพอมีคำสั่งที่เรียงแบบ flow ลงมาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับเตรียมความพร้อมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น กำหนดค่าตัวแปร หรือกำหนดการเชื่อมต่อ อุปกรณ์บางอย่างไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ข้างในก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นนะครับ ให้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วมันก็จะวนทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ flow ทั่วๆไปของโปรแกรมสำหรับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ก็มักจะออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการเขียนโปรแกรมก็ จริงๆสมมุตินะครับ สมมติ ว่านี่เนาะ debug มาเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ผมเปลี่ยนค่าด้วยนะครับ จะได้เห็นว่ามันเปลี่ยนนะครับ เอาสองอันพอแล้วนะครับ Initial นะครับ แล้วก็เช็ค สมมุตินะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราลองเขียน อันนี้ก็คือ flow แบบข้างบนเนี้ยนะครับ ส่วนข้างบนเป็นแบบลำดับเรียงลงมาเนาะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็คือวนนะครับ นะครับ พอโปรแกรมมันรันจะเห็นได้ว่านะครับคำสั่งไอตัวข้อความว่า initial ก็คือตัวนี้นะครับ จะเริ่มขึ้นมาก่อน ถัดจากนั้นมาก็เป็นตัวเช็คนะครับ แล้วก็วนซ้ำอยู่ในวงรอบนี้นะครับ echo 1 echo 2 echo 1 echo 2 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จริงๆ โปรแกรมของ Microcontroller ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ผสมผสานระหว่างการเขียนโปรแกรมแบบเรียงลำดับ และก็การวนลูปนะครับ ส่วนรายละเอียดของการใช้งานเซนเซอร์หรือว่าโมดูลบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ